สวัสดีครับผมป็อบคอร์นนายสิทธิโชคเขียวขำครับ
สวัสดีครับ ผมด้าพินาเดมวัฒน์ครับ
พวกเราสองคนนะครับมาจากโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมครับ
วันนี้ได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์อะไรกันมาบ้างคะ
วันนี้นี่เราได้ออกไปศึกษาปัญหาจากชุมชนจริงๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราไปกัน
สองชุมชน
อ๋อมีมีชุมชน
มีมีที่วัดจุฬามณีครับ แล้วก็ที่ชุมชน
ไอ้อะไรส้มซ่าส้มซ่าปะเออแล้วแล้วปัญหาที่ส้มซ่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
วังส้มซ่าอ่า ก็คือเนี่ยมันเป็นส้มซ่าครับส้มซ่ามันคือพืชชนิดหนึ่ง ก็คือมันจะมีเยอะมากครับ จนเขาเอามาทำประโยชน์ดีกว่าครับ อาจจะเป็นเขายกตัวอย่างที่เขาทำมาก็คือมีสามอย่างครับ มีเวชภัณฑ์ยาดม แล้วก็ยังมีทีเด็ดเลยครับทีเด็ด
อีกอย่างนึง น้ำส้มซ่านะครับ ซึ่งน้ำส้มซ่าเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์จากตรงนั้นเลยคือการ
เอาส้มซ่ามาคั้น
คั้นแล้วก็ผสมกับส่วนผสมต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเชื่อมเกลือหรือโซดาเพื่อเพิ่มความสดชื่นเฟรชชี่นะครับ แล้ว
สดชื่น
อย่างนี้มันใช้แนวคิดอะไรในการแก้ปัญหาเหรอครับ
ก็เป็นแนวคิดที่เอาสิ่งที่มีมากครับ สิ่งที่มีเยอะอยู่แล้ว มาทำให้เกิดประโยชน์ครับ
แบบนี้ผมก็ต้นทุนน้อยเลยดิไม่ต้องไปซื้อของข้างนอกโอ้
ใช่ต้นทุนน้อยแถมยังมีรายได้มากยิ่งขึ้นให้กับชุมชนด้วย
อย่างนี้มันก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยดิ
ใช่แล้ว
จากปัญหา
แล้วขยะล่ะ
ขยะอ๋อก็
ขยะที่วัดจุฬามณีเป็นยังไง
ก็ที่ชุมชนเขาเนี่ยพบปัญหาขยะล้นครับเยอะมากมายแล้วก็ไม่รู้จะกำจัดขยะยังไงครับพวกเขาเลยเลยได้ประชุมกันมองหาหนทางออกครับจนพบว่าขยะแล้วเนี่ยจริงๆเราสามารถรวบรวมและนำส่งขายเป็นรายได้ได้
อืม
รวมถึงนะครับขยะพวกเศษอาหารหรือเศษผักเศษอะไรที่เรากินทิ้งกินเหลือขว้างเนี่ยเราสามารถมาใส่ในถังหมักดองเนี่ยเพื่อมาเป็นปุ๋ยชีวภาพได้ด้วยซึ่งเขาก็ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยส่งขายเป็นรายได้รวมถึงใช้กันไปในชุมชนอย่างเงี้ยจากปัญหาขยะเนี่ยเขาก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาก็เป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเหมือนกัน
ปุ๋ย
สรุปง่ายๆก็คือสองชุมชนนี้นะครับมองเห็นปัญหาแล้วก็พยายามหาทางออกเมื่อเห็นทางออกก็ได้สร้างโปรเจกต์หรือความคิดต่างๆออกมาซึ่งโปรเจกต์นี้ชื่อว่าอะไรนะผม
CSR Project ครับ ก็คือที่เรานำมาลงสู่การปฏิบัติเนี่ยครับ
อ๋อ
ที่เรานำมาใช้ในการ
อ๋อ
อะไรนะระดมสมอง
ถอดความคิดกับปัญหาต่างๆในชุมชนต่างๆนะครับทั้งหมดนี้ผมมองว่าความคิดทุกอย่างเนี่ย
ถอดบทเรียน มันได้เปิดกว้างมุมมองการวิเคราะห์ครับ ก็คือนำองค์ความรู้ที่เราได้เนี่ยจากที่เราไปศึกษาชุมชนมาเรามา
ใช่ครับ
ถอดบทเรียนแล้วก็ปฏิบัติที่นี่เองครับ
ก็ชุมชนที่ผมยกตัวอย่างนะครับคือคนในชุมชนเนี่ยพบปัญหาว่าในร่างกายของเขาเนี่ยมีสารปนเปื้อนเคมีสะสมอยู่มากมายครับเราเลยมองปัญหาไปที่ตัวของสารเคมีครับซึ่ง ของพวกนี้มันก็จะมาจากใน
ก็อาหารการกินนี่แหละ
ตลาดสดที่แม่ค้าบอกว่าผักเนี่ยไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรจริง
ทั่วไป ปลอดสารพิษ
จริงๆแล้วเชื่อได้ไหม
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
จริงไหมจนมันเกิดเป็นปัญหาว่ามีสารตกค้างในร่างกายเยอะเราเลยมองเห็นปัญหาของสารเคมีครับเราจึงตัดปัญหานี้ด้วยการปลูกผักเองและใช้ แนวคิดตัวอย่างจากวัดจุฬามณีครับจากการเอา
ก็คือเรื่องของเอา
ขยะ
สิ่งที่มีอยู่แล้วมาทำเป็นขยะที่ที่เรา
มีอยู่แล้วเนี่ยมาสร้างเป็น
ดูไม่มีประโยชน์อะมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้เป็นอะไรก็ได้
ใช่ครับได้เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับมาใช้กับพืชผักผลไม้ของเรานะครับทั้งหมดนี้นะครับมันทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นจริงปะยังได้เงินอีกด้วยถูกปะ
จริง มีอะไรมีรายได้
จริงถูกไหมแล้วหลังจากนี้นะครับเราสามารถนำผักพวกนี้เนี่ยไปทำอะไรได้
ทั้ง ไปเป็นตลาด
อ๋อ
สร้างตลาดขึ้นมาตลาดชื่ออะไรนะ
ตลาดปันสุขครับซึ่ง อาจจะมีกลุ่ม หลายครัวเรือนนะครับปลูกผักแตกต่างกันไปครับเราจึงมีสถานที่ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนพืชผักครับจะได้ไม่ต้องมาซื้อขายกันแลกเปลี่ยนกันและปลอดภัยด้วยครับ
ที่ของ
ซึ่งปัญหาเหล่านี้เรามองไปว่ามันเป็นเรื่องของเวลาว่างซึ่งเด็กไม่สามารถจัดการเวลาตรงนี้ได้จริงไหม
จริง
พวกผมถ้าเอาไปปรับใช้น่าน่าจะเป็นเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับอาจจะจัดตั้ง
เออเรื่องกีฬาเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเด็กแล้วก็น่าจะเข้าถึงได้ง่ายมากที่สุดครับน่าจะเป็นกีฬา
กีฬา โดยการเบี่ยงเบนนะครับความสนใจจากเอาเวลาว่างเนี่ยไปมั่วสุมนะครับเป็นเอาเวลาว่างเนี่ยมาเล่นกีฬาและสร้าง
ใช่ใช่
ความ
ได้สุขภาพอีก
จริงแล้วก็ยังแบบจอยกับเพื่อนสนุกอีกครับทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางการแก้ไขของพวกเราก็จะมีประมาณนี้นะครับโดยวิธีการดำเนินงานอาจจะเป็น
ใช่
ชมรม
อืมจัดตั้งชุมนุมจัดตั้งชมรม
ชุมนุมอะไรแบบนี้ คิดแล้วทำครับ โครงการนี้ผมมองว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับมันช่วยพัฒนาทักษะการคิดของเด็กเราครับบางครั้งเด็กเราคิดว่าเราเป็นเพียงมดตัวเล็กๆครับจะไปทำอะไรมากมายใหญ่ โตให้กับสังคมหรือชุมชนเราไม่ได้แต่จริงๆแล้วนะครับมดตัวเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยถ้าร่วมมือกันหลายๆคนนี่ก็
พลังก็มหาศาลเหมือนกัน
ใช่ครับเคยเห็นมดแบกช้างไหมครับมันเป็นไปได้ครับดังนั้นเยาวชนรุ่นใหม่ของเรานะครับต้องกล้าคิดกล้าทำครับไม่ใช่มัวกลัวที่จะโดนปิดกั้นหรือโดนว่ากล่าวตักเตือนครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากให้กับเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือครับ